สวัสดีวันฟ้าใสเมฆสวยนะคะ ลุงพามาชมที่ดินแปลงสวยวิวเขาของจังหวัดนครนายกกันนะคะ ที่นี่ตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก พามาชมบรรยากาศที่สวยงาม อีกมุมหนึ่งของจังหวัดนครนายกนะคะ ที่ดินแปลงสวยนะคะ อยู่ติดถนนคอนกรีตทางเข้าแปลงที่ดินติดถนนคอนกรีตการเดินทางสะดวกเลยนะคะ บรรยากาศสวยงามนะคะ วันที่ฟ้าเปิดแบบนี้ ลองนึกดูนะคะ ถ้าเรามีบ้านหลังเล็กๆ สักหลังหนึ่งนะ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติชมวิวเขางามๆสวยๆ เช่นนี้นะคะ เป็นความสุขใจอย่างยิ่งเลยนะคะ วันนี้ที่ดินที่ลุงนำเสนอแบ่งแปลงเริ่มต้น สองร้อย ตารางวา หนึ่ง ไร่และ สาม ไร่ขึ้นนะคะ บรรยากาศของที่ดินนะคะ จะเห็นวิวเขาสวยมากๆเลยนะคะ วันนี้ฟ้าโปร่งใสนะคะ เมฆสวยเลยทำให้บรรยากาศที่นี่ดียิ่งขึ้นนะคะ
ที่ดินสวยวิวเขา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาที่พร้อมถมมีไฟฟ้ามีน้ำถึงหน้าแปลง การเดินทางสะดวกไม่ไกลกรุงเทพ จากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตประมาณ เจ็ดสิบสาม กิโล ใกล้ถนนสุวรรณศรเพียง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ที่ สองร้อย ตารางวาเพียง เจ็ดแสนแปดหมื่น บาท พื้นที่ หนึ่ง ไร่เพียง หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาท ฟรีโอน ชอบความเป็นธรรมชาติชอบบรรยากาศที่ดินสวยเรียนเชิญนะคะนะชมที่ดินกับรุ่งได้ที่ ศูนย์หกสามเก้าสามสองศูนย์เก้าเก้าเก้า ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ